สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนการใช้ Excel Power Query นะครับ ถ้าถามว่า Power Query ใช้ทำอะไรได้บ้างนะครับ Power Query จะจัดการ Data ที่ไม่เป็นระเบียบนะครับ ให้เป็นระเบียบก่อนใช้งาน สามารถรวมตารางที่หัวเหมือนกันนะครับ โดยใช้ Merge Query และสามารถรวบรวมไฟล์จากหลาย ๆ ไฟล์ที่มีรูปแบบเดียวกัน สรุปเป็นหนึ่งหน้า โดยใช้เวลาเพียงนิดเดียว Power Query นะครับ ยังสรุปผลที่เราต้องการมาเป็น Table นะครับ ที่พร้อมใช้งานสามารถกรองข้อมูลต่างๆ ได้ทันที และสามารถเพิ่มหรือลดได้ตลอดเวลา Power Query สามารถเพิ่มหรือลดในคลิกเดียวนะครับ ก่อนอื่นเราจะมาเริ่ม Merge Query นะครับ Merge Query นี่คือเป็นหน้าแรกกันนะครับ Merge Query ก็คือการรวมหัวสินค้านะครับ ก็คือสินค้าที่มีหัวสินค้าอย่างนี้นะครับ เหมือนกัน เราจะมาลองเริ่มกันเลยนะครับ กดที่ Data ครับ หรือข้อมูลนะฮะ แล้วกดรับข้อมูลนะครับปึ๊บ อันนี้เรากดจากรวม Query นะครับ อันนี้จะขึ้นมาเป็น 2 อันนะครับ ก็จะมี Merge Query นะครับ กับอีกอันนึงเป็น Apply Query นะครับ อันนี้คือโหมดภาษานะครับ หรือ Merge นะฮะ เรากดที่ Merge นะครับปึ๊บพอขึ้นหน้านี้แล้วนะครับ ให้เรากดเลือกนะฮะ จาก2ไฟล์นี้นะครับ นี่ก็คือ table ที่ 3 แล้วก็ table ที่ 4 นะครับ อันนี้จะให้เขาจะให้เราเลือกตัวหัว head นะครับ หรือว่า head ที่เหมือนกันนะฮะ เรากดเลือกรหัสสินค้า 2 อันเลยนะครับ อันนี้ก็ ตรงนี้ก็จะเป็นรูปแบบต่างๆนะครับ เราเลือกอันแรกนะครับ นี่ครับ แล้วเรากดตกลงปึ๊บ ก็จะขึ้นหน้านี้นะครับ นี่ พอขึ้นหน้านี้เสร็จปุ๊บ อันนี้ก็คือจะเป็นตัวหัวนะครับว่าเป็นรหัสสินค้า เป็นสินค้า แล้วก็ราคา แล้วก็ table ที่ 4 นะครับ อันนี้เราสามารถเพิ่มหรือลดก็ได้นะครับ นี่ครับ ในหน้าต่างๆ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับ Merge Query เราจะกดบันทึกก็ได้ กดบันทึกแล้วปิด อันนี้คือถ้าเราจะสร้างตารางนะครับ เราสามารถสร้างตารางใน Worksheet ใหม่ก็ได้นะครับ ก็คือ Worksheet ใหม่ก็คือจะขึ้นอีกเป็น Worksheet หนึ่งเลย หรือว่าเราจะเลือกที่ให้มันอยู่ใน Worksheet หน้าหรือหน้านี้นะครับ เราแค่กดเลือก1เซลล์นะครับ1เซลล์ตรงนี้ หรือว่าจะเป็น1เซลล์ตรงข้างล่างก็ได้ครับ ตรงไหนก็ได้ที่ว่าง ถ้าเรากดตกลงปึ๊บนี่ครับ สิ่งที่เราต้องการมันก็จะมาขึ้นตรงเซลล์ที่เราเลือกไว้นะครับปึ๊บนี่ครับ มันก็จะขึ้นคล้ายๆตารางด้านบนนะครับ แต่ว่าอีกวิธีหนึ่งก็คือก็เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าเมื่อกี้เราเลือก table ที่ 3 table ที่ 3 ขึ้นก่อนนะครับ มันก็เลยเป็นแบบนี้ กดที่ข้อมูลเหมือนเดิมครับ แล้วก็กดที่ query กด merge query เหมือนเดิมนะครับ อันนี้เราจะเริ่มเอา table ที่ 4 ขึ้นก่อนครับ แล้วก็ table ที่ 3ปึ๊บเรากดเลือกหัวสินค้า เอ้ย หัว H ก่อนนะครับ ก็คือรหัสสินค้า แล้วกดตกลงนะครับปึ๊บก็จะขึ้นแบบนี้เลยครับ ถ้าสมมติว่าไอตัวสินค้านะครับ ที่มันไม่เหมือนกันครับ หรือมันแตกต่างกันอ่ะ มันจะขึ้นทางด้านขวาก็คือจะเป็นแบบ table ที่ 3 ตรงนี้ครับ ที่มันว่างไว้ ก็คือถ้ามันไม่เหมือนกันมันจะขยับ ถ้า head มันเหมือนกัน แต่ว่าตรงนี้ไม่เหมือนกัน มันจะขึ้นอีกหน้าหนึ่งไว้เลยครับ เป็นขยับไปทางด้านขวานะครับ อันนี้ถ้าเราอยากได้เหมือนเดิม แล้วกด worksheet ใหม่หรือว่า worksheet ที่มีอยู่ worksheet ที่มีอยู่นะครับ แล้วก็กดเซลล์ที่ว่างเหมือนเดิม แล้วกดตกลงนะครับ ก็จะขึ้นเหมือนเดิมนะครับ นี่ครับ นี่ แล้วก็ถ้าเราทำการแก้ไขนะครับ ถ้าเราทำการแก้ไข สมมติว่าเราทำการแก้ไขปุ๊บ มี 11117 1118 อะไรเพิ่มมาอย่างนี้ครับ หรือว่าเราจะเปลี่ยนชื่อสินค้า หรือว่าสินค้าจะแยกย่อยไปตามหมวดหมู่ต่างๆนะครับ เราแค่สมมติว่าแยกย่อยต่างๆไปนะครับปุ๊บสมมติว่าเราแก้ไขอะไรหมดแล้ว ให้เรากดคลิกขวานะครับ เรากด refresh ปุ๊บ มันก็จะขึ้นแบบเป็น real time นะครับ ก็คือแบบจะอัปเดตตามที่เราอัปเดตข้อมูลตรงนี้ไปเลย ก็ต่อไปนะคะผมจะมาทำการรวมไฟล์ให้ดูนะครับ ก็คือเป็นการใช้ Power Query Indexer นะครับ ก็แป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวจะเปิดไฟล์ที่เตรียมไว้ก่อน อันนี้เราไม่เอาแล้วนะครับ ต่อไปก็คือ Power Query Indexer นะครับ ก็เรากดมาที่ข้อมูลนะครับ แล้วก็กด นี่หน้าแรกก่อนนะครับ อันนี้คือข้อมูลนะครับ แล้วก็กดเราข้อมูล รอบนี้เราจะเอาจากไฟล์ที่เรามีอยู่แล้วนะครับ ก็คือ 3 ไฟล์ที่เป็นไฟล์ที่เหมือนกันนะฮะเรากดปึ๊บ อันนี้ก็คือไฟล์ที่เราเซฟไว้ ตรงนี้นะครับ ทั้งหมดจะมี 3 ไฟล์นะครับ จะรวมเป็นเนี่ยขึ้น 3 ไฟล์ ตัวนี้ก็คือรวมและแปลงข้อมูลรวมและโหลด แล้วก็รวมไปยังนะครับ อันนี้เรารวมและโหลดนะครับ กด ปึ๊บ ก็จะขึ้นเป็น Power Query Indexer นะครับ เป็นไฟล์อีกไฟล์ใหม่เลย ปึ๊บ ตรงนี้ก็ จะขึ้นหน้าต่างๆ ให้เราดูนะครับ อันนี้ worksheet ที่1 worksheet ที่2 เราลอง worksheet ที่1ดูก่อนครับ กดตกลงนะครับ ก็จะขึ้นอีกหน้าหนึ่งขึ้นมา ก็ อันนี้นะครับก็คือเป็นหน้าใหม่ขึ้นมาแล้ว อันนี้คือทั้งหมด 3 ไฟล์นะครับ มันมีไฟล์หนึ่งก็7ชุด 7 ชุดนะครับ ก็จะขึ้นเรียงกันเลย วันนี้วันที่ 10 วันนี้วันที่ 11 วันนี้วันที่ 12 สำหรับบริษัทที่ใหญ่ ๆ นะครับ เขาจะ มีไฟล์อย่างนี้เยอะมากๆนะครับ เผลอๆเป็นพันเป็นหมื่นอันนะครับ ก็จะถ้าใช้ Power Query นะครับ ก็จะแบบลดเวลาได้เยอะเลยครับ ดีกว่า Copy แล้วก็มาวางทีละอันนะครับ ก็ถ้าเรา Copy แล้วมาวางทีละอันมันก็จะเสียเวลามากๆเลย ก็ ตัวนี้ก็คือ จะเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็ไฟล์นะครับ ก็คือถ้าสมมติว่าไฟล์มีการเพิ่มเติมหรือมีการแก้ไขหรือว่ามีการลดลงเลยครับสมมติว่าเราไปลบไฟล์ที่2ออกนะฮะ ถ้าสมมติเราไปลบไฟล์ที่2ออก อันนี้เราสามารถเอาออกได้เลยนะครับ ก็คือเรา ถ้าเราไม่ใช้เราก็แค่กด remove ออกไปนะครับ ตรงนี้ แต่อันนี้เราเก็บไว้ก่อนก็ได้ครับ ก็คือถ้าเราอยากจะกรองสินค้านะครับ เเราจะดูว่าอันไหน มากที่สุดนะครับ ก็จะกดตรงนี้นะครับ ก็คือ 12,000 มีตั้งแต่วันนี้วันนี้นะครับ ส่วนลดอะไรอย่างนี้นะครับ ก็คือถ้าสมมติเป็นบริษัทใหญ่ๆ ก็จะมีไฟล์ทั้งหมดเป็นพันๆหมื่นๆอัน ก็จะช่วยลดระยะเวลาได้นะครับ เพียงแค่ไม่กี่คลิกครับ ก็ถ้าสมมติว่าเป็นการ copy paste นะครับ ก็จะต้องดึงแต่ละอันแต่ละอันแต่ละอันแต่ละวันแต่ละเดือนแต่ละปีมาใส่นะครับ มันก็จะเสียเวลามากๆเลย แล้วก็ไฟล์ตรงขวามือครับ ก็คือ มันก็จะขึ้นเป็นไฟล์ต่างๆ ให้เราเห็นนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็คือเป็น worksheet ที่1 1นะครับ worksheet ที่2ถ้าเราอยากได้ข้อมูลลูกค้าให้เป็นเหมือนหน้าเมื่อกี้นะครับ เราก็แค่กด ข้อมูลเหมือนเดิมนะฮะแล้วก็จากไฟล์นะครับ แล้วก็จากโฟลเดอร์ แล้วกด Power Query Indexer ที่เราเซฟไว้นะครับ เป็นข้อมูลพื้นฐาน ก็จะมี3ไฟล์เหมือนกัน นี่ครับ ถ้าสมมติว่าเรามี4ไฟล์ครับ เดี๋ยวก่อนนะฮะเดี๋ยวจะสอนที่หลัง อันนี้ก็รวมๆแล้วโหลดเหมือนกันก่อนนะฮะ ปึ๊บ เมื่อกี้เป็น worksheet ที่1นะครับ เราอยากได้ worksheet ที่2เราก็แค่กด worksheet ที่2แล้วกดตกลงนะครับ ปึ๊บ ก็จะรันเหมือนกันทั้งหมด3ไฟล์นะครับ นี่ครับ ก็จะรันทั้งหมด3ไฟล์ เป็นตรงนี้ เป็นทั้งหมดนี้นะครับ ปึ๊บ อันนี้ก็คือจะไม่สามารถแก้ไขได้นะครับ สมมติว่าเราอยากจะแก้ไขบ้างปึ๊บ เราเอา2อันนี้ออกไปก่อนนะครับ อันนี้เอาอันนี้ออกไปก่อนนะ มันก็จะขึ้นเหมือนกันเลยครับ แต่ถ้าสมมติเราอยากเป็น worksheet ที่1แต่ว่ารอบนี้เราจะทำเป็นการแก้ไขไฟล์นะครับ เพราะว่าเมื่อกี้แก้ไขไฟล์ remove ไอ้ตรงนั้นออกไป remove หน้าชื่อไฟล์ออกไม่ได้นะครับ แล้วกดเหมือนเดิมข้อมูล จากไฟล์นะครับ จากโฟลเดอร์ นี่ครับ Power Query Indexer ที่เราเซฟข้อมูลไว้ ทั้งหมด3ไฟล์ เรากดรวมนะครับ แต่รอบนี้เราจะเป็นรวมและเปลี่ยนแปลงข้อมูลนะครับเมื่อกี้เป็นรวมและโหลดนะครับ รวมแล้วเปลี่ยนแปลงข้อมูลก็ กด นี่ครับ ก็จะขึ้นเหมือนเมื่อกี้เลย เราจะเอาเป็น worksheet ที่1ละกันครับ กดเป็น worksheet ที่1ก็จะเด้งแล้วโหลดขึ้นมาใหม่ ปึ๊บ อันนี้เขาจะขึ้นเป็น Power Query Indexer นะครับ นี่ครับ รอบนี้เราจะไม่สามารถ รอบนี้เราจะสามารถแก้ไขไฟล์ได้นะครับ เนี่ยครับ ถ้าเราไม่อยากได้อันนี้ อันนี้แบบดูเกะกะลูก ดูเกะกะนะครับ เราให้กดเอาออกนะครับ หรือ remove นะครับ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษ แล้วกดตรงนี้ออกปุ๊บ ตรงนี้เราก็สามารถแก้ไขได้ ส่วนตรงนี้เป็นจำนวนเงิน ตรงนี้เป็นจำนวนเงิน นี่ครับ เรากดตรงนี้ แล้วกดเป็นสกุลเงิน สมมติว่าเป็นเงินบาท เราก็กดแก้ไขอะไรได้ตามใจชอบเลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นส่วนลดเป็นเปอร์เซ็นต์ เป็นอะไรก็เราสามารถแก้ไขได้เลย ก็ถ้าเราอยากจะเอาไปใส่ อันนี้จะขึ้นเป็นอีกอันนะครับ เห็นไหมครับ ก็คือถ้าเราอยากเอาไปใส่ตรงนี้ ให้เรากดตรงนี้นะครับ ปิดแล้วโหลดไปยังนะครับ กดปุ๊บ อันนี้เราจะขึ้น worksheet ใหม่ ก็คือจะเป็น worksheet ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น worksheet ที่3 หรือว่าเราอยากให้อยู่ในหน้าที่1นะครับ เราเอาเป็นเปิดเป็น worksheet ใหม่นะครับ ก็คือเรากดตกลง นี่ครับ ก็ขึ้นมาเป็นอย่างนี้เลย ก็คือชื่อไฟล์ที่เรามีตอนแรกนะครับ เราก็ลบออกไปแล้ว เราจัดการไฟล์ให้มันสะอาดดู clean ตานะครับ ส่วนที่เรา Power Query นะครับ ก็คือจะเป็นไฟล์ที่เราคัดออกมานะครับ ก็คือจะเป็นไฟล์ที่เป็น table นะครับเราจะสามารถคัดกรอง หรือว่าเลือกจากน้อยไปมาก หรือว่าจะเลือกจำนวนเงินหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ เราสามารถแก้ไขได้เลย ส่วนด้านขวาที่ขึ้นตรงนี้นะครับ ก็จะคือเป็นการทำงานของ Power Query Indexer นะครับ มันจะขึ้นมาว่าใช้อะไรบ้างในการเปลี่ยนแปลงไฟล์ที่ให้เหมือนกันครับ มันจะคุยกันเองเลยครับว่ายังไงยังไง ก็คือเป็นการทำงานที่รวดเร็วและสะดวกมากๆครับสมมติว่าเป็นหมื่นๆไฟล์ การจัดสต็อก หรือว่าการที่ว่าเราจะดูว่าลูกค้าซื้อสินค้าตัวไหนมากที่สุด ลูกค้าได้รับส่วนลดจากสินค้าตัวไหน ลูกค้าซื้อสินค้าตัวไหนบ่อยที่สุด เราก็แค่เอาข้อมูลหรือ Data ตัวนี้ครับ ไปทำการคำนวณ ถ้าเราคำนวณเสร็จออกมาปุ๊บ สมมติว่าคำนวณว่าเออฝากระโปรงหน้าขายดีนะ เราควรจะสต็อกของดีไหม หรือว่า เราจะควรจะทำการตลาดตัวไหนดี ที่ว่า เออยอดมันน้อยๆ เราควรจะไปเจาะกลุ่มตรงไหน หรือว่ามุ่งเน้นตรงไหนครับ ก็ขอจบการนำเสนอ Power Query เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ